ย่าหลอท่าเวลาที่เหมาะสมจงเริ่มต้นจากจุดที่เจ้าอยู่จงใช้เครื่องมือทุกอย่างที่เจ้ามีแล้วเจ้าจะพบเครื่องมือที่ดีขึ้นระวางทางคนสำเร็จบอมเมนเพียงแต่ฝันแต่เป็นคนขยันที่ฝันแล้วลงมือเฮ็ดบางอย่างต้องคิดให้ดีก่อนลงมือเฮ็ดบางอย่างต้องเฝ้าเฮ็ดยาคิดหลาย สิ่งที่เสีดาคือการบ่คิดและบ่เห็นการที่เฮาเฮ็ดดีทำดีกับให้โกตามบ่แมนว่าเขาจะมีความสุขไฟเดียวแต่เฮาก็มีความสุขเช่นกันคุณค่าในตัวของเฮาบ่ไดไรขึ้นอยู่กับคนอื่นมากำหนดคุณค่าให้เฮาแต่มันขึ้นอยู่กับเฮาเองที่เบิ่งเห็นคุณค่าของตัวเอง ความสุขดีเราสามารถสร้างขึ้นด้วยตัวเราเองและความสุขหายก็เกิดจากความประมารของเราเช่นกันสู้เลยอดทนจากน้อยชีวิตมันคงบ่ยแย่ไปตลอดดอกพุกอุปสรรคมันต้องพ่านไปได้บบเหนือความว่าพยายามดอกบางครั้งความเก่งใจก็นำไปสู่การเอาเปรียบ ถึงว่าบมมีผเสื้อในตัวเจ้าเจ้าต้องเสื้อมั่นในตัวเองเมื่อเจ้าเลิกยานแล้วกาออกไปเสี่ยงแล้วความสําเร็จจึงจะเกิดไฟเหตให้เหล็กกา้าปัญหาเหดให้คนเก่งเหล็กจะกาต้องเผาไฟให้แดงคนจะเก่งต้องเจอปัญหาที่ท้าไทาย ผ่านไปแล้วก็เป็นคำคมคติเตือนใจข้าเจ้าได้สรรหามาฟักมาตอนงานหสมคัวฟังหางไลน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้น่าจะหาคำคมใหม่มาฟากักมาตอนนี้ขอให้คนจงสู้ดีมีใจสู้ต่อไปอย่าท้อทแท้แล้วพบกันใหม่ขอขอบใจ somebody